นะก็มาฮอดคอยนะ จักสิได้นะได้ได้ โอ้เสียมคอยนะเบิ่งเนาะ <laughs> บ้ากยาวๆนะนี่
นั้นของนางหวันได้หลายๆนะ ว้าวนางหวันได้หลายเด้อ
ได้บ่ล่ะ สิลันเบิ่ง โอ้ได้หลายแต่ไข่เบิ่งเนาะจ้ะไข่เบิ่งไข่เบิ่งไข่เบิ่ง น้องหวันนะ
พึบพับพึบพับพึบพับ้
โอ ยอะไรเนาะ
หรือตึบตับเต้นไปแล้วพี่น้องเลย
ป้าตัวพี่น้องเบิ่งเนาะเรานะอืม
ได้เนาะนางหวันเนาะ เออมือละลูกไป
ชมโคตรเนาะโอ้ยได้เลยเจ้าเอ้ย
มือลูก แม่มือนะ อย่าแล้วลูกล้มนะ
สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพี่น้องเออตอนนี้กำลังสิไปคุดจิกล้อพี่น้องเบิ้งกระตากับคองพร้อมได้ไปคุดจิกล้อห่างมันคือว่า
สบายดีคุณจิรอพี่น้อง เดินพุ่น
พายถุงได้เนาะก็พายถุงใหญ่แท้ดังมันนะพายถุงใหญ่ไปป้าหลายคนพี่น้อง
ไผ่ทงก็มีพี่น้องเอ้ย ทีมงานหาน้องแกงน้องไม้อะไร
ทีมงานแกงหน่อไม้แต่ว่าบ้านนี้สิเข้าไปคุดจิกล้อแล้วพี่น้องสิเข้าป่า
ท้องยอมมาหากันก่อน
เข้าป่าหาคุดจิกล้อ ลูกหลานเด้อพี่น้องเด้อถ้าดาวพระสุกก็ไปสบายดีปะล่ะ
ไปไป
สบายดีโอ้ยบ่ว่าสบายดีซ้ำนะ เห็นไหมพากันไปแซวๆสบายดีด้วยเมฆเป็นบ่
เอาละแม่กองนะลูก
เออสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปล่อลุ้นน้ำการคุดจิกล้อพี่น้องเด้พี่น้องกำลังสิลงทงพุ่นได้บานนี้ได้
ไปไปไปยังยัง ยังถุงน้ำบัดนี้ได้
สามสี่คนพุ่นเออ
บ่หาเขาบ่ได้กิน
บ่หาก็บ่ได้กินนะเพิ่นเว้ากะ
บ้านนอกบ้านนาห้าวบ้านนี้นะ
เออ มันนอกบ้านหน้าเฮาได้พี่น้อง
น้อยนะอ่ะอ่ะ
ร้อยไปเออ
ให้หมา
หมูน้อยค่ะเจ้าพี่น้องเขาผูกไว้ได้หมูน้อยเลยค่ะ แต่เอาเอาเอาผูกไว้นี่ได้หมูน้อยเขา เฮ้ยแม่ถือเกือบ แม่เดินหนิง กำลังยางลงพี่น้องหอดทงแล้วได้ พูนพูนพูนเลาะกันบักกะหลายคนพูนนะ สามสี่ห้าคนนะ ท้าวดาวประสุกเพิ่นกันแล่นพี่น้องเลยอยากทันแล่นให้มันทันไอ้เมฆผู้บักลาไอ้เมฆกันแล่นไว้ไว้ได้ พูน เลาะทงไปพี่น้องไปนี่กับ แกงนั่นแหละพี่น้องเลยหน้าทงตัวแกงนั่นแหละ สิได้ย่างไปตัวนั้นแหละ พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ กำลังย่างไปอันนี้มันเป็นทงหน้าน้อยพี่น้อง หน้าก็กว้างกว้างได้ทงหน้าน้อยพี่นี้นะ ข้าวก็เขียวงามงามเลยพี่น้องพูนพูนทงหน้านะพี่ลึกว่าทงหน้าน้อยแต่ว่ากว้างพี่น้องเอ้ย แต่พุ่นแล้วหอดพีแล้วได้พี่น้องเอ้ย พุ่นไกลสิหอดแกงพุ่นละ ท้าวดาวพระสุกเพิ่นกะ สงสัยฮ้อนแล้วนะอยากแก้เสื้อแล้ว ย่างไปบักลาย่างไป ว่าย่างไปพุ่น ทางพุ่นกันย่างว้าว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 ไปแล้วนะ
ตีนมันมา
อยากจะเพิ่นว่า ว้าวไป ขุดละบ่
คุ้มแล้วนะคุ้มแล้วนะ
คงละ คงแล้วอ้าตัวไหวเลยเหรอนะ
เดี๋ยว ตัวบุญจวนนึงตื่นอยู่ได้
ตัวบักโจนโจนนั่งวะ
น้องเอ้ย ไป
ไป
ไปคู่ต่อไป
ไปต่อ ฮะ
ดับแล้วชุกไปลูกเดี๋ยวตัดกินที่หัน
มาแม่
น้ำกินได้ไหม
แม่ทาหมอนได้ขุดบัดนี้
มาเด้อคุจิรอเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งตอนเพิ่นขุด
หากินแรกนะวันนี้กินเทงอิ่มแล้วก็ได้
กินเทงอีกแล้วกินแรงอีกเพิ่นว่า
อย่าลงหัวเลยลูก
กินเทงอิ่มแล้วก็หากินแรกเด้อวันนี้เด้อ
เลิกแค่เนาะ
ลึกอะไร
น้ำหากันนี้นี่ก็ได้ฝนหาก็เศร้าตกก็บ่เลิก
หอยลึกลึก
อืมหันน่ะได้แล้วบ่
นี่นี่
เออ ได้แล้วพี่น้องเอ้ยได้ตัวนึงเออโอ้เฮ็ดหยังเอาแตบมีนะปิ้งป่าเบิ่งเนาะเอาแตบกับปิ้งป่าได้หน้าพ้นไก่แกงตั้งแต่เที่ยวปิ้งป่าพี่น้องเบิ่งดูค่ะ หน้าเอาแตบอันนี้นะเที่ยวตั้งแต่ปิ้งป่าพุ่น เบิ่งแม่จะจะเอ็ดเพียงให้ดอกสางผมสางสางเฮ้ยอยู่ ป้าขุดจิกเหรอ
โอ้นี่ เอฟซีเอ้ยผมมีคลองนี่
<laughs> ป้าไป
ครับนี่อย่างไง
บ่ได้มีคลองได้เราคัดใส่นั้นนะ พุ่น
คลองกับผมมี
คลองบ่มีไง
กลับมา
แล้วก็มาหอดควายนะ จักสิได้นะได้ได้ โอ้เสียมควายนะเบิ่งเนาะ <laughs> บ้ากยาวๆนะ นักเสียมนี่ก็พอแห้ง <laughs> เสียมนี่ก็นักเลยเหรอโอ๊ย <laughs>
คุณเมียงนะ
ยาเนี่ยเนี่ย มาแล้วแม่ไอ้เมฆ
มาให้เมียง
เห็นบ่ได้บ่จีรอเนี่ย เออไอ้เมฆคนกันจะถ่ายรูปน้ำจับกองเธอได้บ่ ได้ตัวนั่งพี่น้องเอ้ยเด็ก ตัวผู้ซ้ำ
ขอบคุณ
ได้เศร้าตัวละย่านะ
ไม่เห็นกูจริงหรอก
แกเขานะ จิกล้อพี่น้องเอ้ยกับบ่าวเมฆ บ่าวเบิ่งน้องสบายดีเป็นบ่นบเบิ่งน้องสบายดีอะสบายดีอยู่พุ่นพี่พี่ นี่สบายดีอยู่พี่สบายดีวะดู
บนนะ
<laughs> เพิ่นบ่สบายดีเด้พี่น้อง
เธอบอกเป็น
เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดแบบนี้ได้เฮ็ดแบบนั้น
บอกเป็น
โอ้ โอ้ย
หัวในๆเป็นหัวใหญ่ๆเนี่ย หัวในๆเป็น ไอ้หัวใหญ่ๆ
แล้วพี่น้องเอ้ย จิตไปจิตมา หาเด้อบ่เด้อหาเด้อกูตัวนี้ก็ กินนี่บ่ได้ ได้แล้วเท่านั้น ตัวที่สองนะ ค่อยนักเสียมคัดเขนแล้วกับเสียมน่ะ
ไปที่ได้ไปตอนได้หอเรา
ขุดจีล้อได้
ใครจะไปแบงนะ
แถวทงไห้ทงหน้า
ใครจะครับนะไปนี่ เราเข้าไปถ่าย
ธรรมศาสตร์อยู่ทางคนนั้นเท้าหน้าพี่น้องเลย เท้าหน้าท้องหน้าน้อยอันนี้นะ มาได้แม้หน้าสะเพชรสดีได้พี่น้องเลยหน้าข้าเจ้า ปัดกับมาคุดจิกล้อน้ำข้าเจ้า ไรอยู่บ่นี่บ่ ป้าลบป้ามือ
เหตุใด
ได้บ่จักแตนนะ เอาเมฆไว้เบิ่งงานเขตนะ โอ้ย <laughs> เด้เขตลาวนี่ เอฟซีเบิ่งลูกเห็นบ่ เออเขตพี่น้องเอ้ยจากลูกเขต ลูกมันปล่อยเสียบักลาเอ้ย
อืม
ลูกบ่ได้ปล่อยเด้อพี่น้องเอ้ยได้ถือเอาเด้อตัวนี้เด้อ พี่น้องเอ้ยบ่ได้แล้ว ข้างหน้าคล้องบ่ดี พุดใส่ไปน้ำพุดใส่ไปน้ำ
เฮ้
ปิดตีนให้มันปิดตีนน้อยมันออกบ่ให้มันไต่ขึ้น
คงบอกมานางอยู่
สภาพว่าคุดจิกล้อลงมาเพิ่นเอ้า คือเห็นจิกล้อเต้นมาอีกคิดว่ามันเต้นมาแต่ทางอื่นบ่จักเสีย มันออกแต่คลองผู้เจ้า ต้องได้ปิดตีนมันได้พี่น้อง ปิดตีนมันออกอีกปิดตีนใส่ เอาใบไม้มาให้นะ
เด็กตัวนี้มันหาเกม หาเกมสวัสดี อุ้ย ลูกพ่อนี่ แต่ เอา พอตอนนี้เรียนแล้ว ที่หลายหนึ่ง
บางตัวก็ตื้นบางตัวก็เลิก
ตีที่ล้อเด็ก ตัวมือตายไปสู
คุดแล้วก็ได้ถมนะพี่น้องยันหญ้าบกป่ง
พูดที่เธอลายเลยหูจะไปใช่ไหมนะ เอาดีกว่านะ
บ่ได้จำ ขุดอยู่แถวเดินหน้า ธรรมศาสตร์ล้นๆพี่น้องเอ้ยป่าเขา ขุดไปว้าวไปพี่น้อง นะ บาทไม่เสร็จ ซับคงกงแกงไปเมื่อไหร่ จะเพิ่งเมฆว่าคือค่อยเห็นจิกล้อ กับบริวารแล้วจิกล้อจะไปก็ขุดต่อไปอีก
รอไปเนี่ยตอนนั้นไปหาลง บ่ไปหาตีนนะมอย
หักตีนอีกได้ มาหักตีนบ่ได้งาคองบ่ดีมันไป
นอนก็เล่นเฝ้า
หูหลายอยู่แต่ว่า
ลูกแม่มันเพชรดีลูก แม่หมิน ต้นสวรรค์
สิบโตสาโตยากน้องเอ้ย อืม ยากเลย
แล้วมีเองอะไรเลย อ่า ไอ้คือมือ
มือแล้วบ่ได้จิกล้อแล้วมือแล้ว
โดนไปจะมือ
ว่าหลายคุยแล้วบ่ได้หลายหุ่งแล้ว
อ่าห้องแล้วเนาะ
หลายหุ่งหลายคุย
ด่าได้เลยจ้ะ แต่ละเล่แต่ละล่าแล้วนี่
ยังค่อยยังบ่ต่อยังบ่ไม้สู้ต่อ
พอเขาอยู่น้ำเขาเออแป๊บก็เห็นอยู่
น้องจะอยู่เนาะ
น้องเคยอยู่น้องอ่ะมันนี่ยากได้น้องอ่ะ ลูกห้าไปแหไม่ถูกไปน้ำให้เช้าแต่เช้านึงคุณดูคุณกิโลค่ะ ให้ในตอนพวกหาเชี่ยวคุณ ตอนนี้ให้ละ ยังไม่ไปเด้ งานดีปีตาจะไม่ไปไปหมดแล้วห้าก็ไป อ้าว นอกจากลักไปมีคนเอาให้ได้ไป โอ้ยเวทไป
แม่ไปแล้วแม่แม่รับไปแล้วแม่ก็แล้วแม่ก็ติ่ง ไม่นมเพื่อนแม่มั้ง
อืมรู้แล้วมันจะได้จ้ะ
เฮ็ดหยัง
น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังล่ะ
แม่รักไปขนมฮานแม่เมิดกินแล้วแม่
โอ้ยไม่เลย
อย่าชอเอ้ยนะเมื่อไหม เมื่อไหม ตาคำเห็นดีเช้าที่ได้เงินก็บ่เห็นได้เงินเธอ
จักจะได้เฮ็ดหยังบ่
ไม่เบิ่งขวาเบิ่งซ้ายเธอ
เออ จักสิได้หยังเนาะยังบ่รู้จัก
โอ้ยจะถามมันบ่เห็นยัง
สิได้จักล้อนี่ล่ะ คุดมิวคุดหนึ่งคุด คุดอยู่แถวทางนี้แล้วนี่นะ
คุยมันนะเนาะ หลายว่าคุย ตอนนั้นพัดตื้นเด้อจึงคุดได้หลายเด้อ
อืม
มามื้ออื่นจะเชื่อแล้วเป็นลังไม้ได้อบัดนี้
<laughs> หากะหากะเป็นมือเดียวนึงก็ว่า
อืม
อันนั้นละเนาะเลิกแทนเลิกว่า
บ่มันตื่นธนาคารเฮ้ยมันเป็นคุดนะเดี๋ยวนะ
อืม น้ำอมมัน
แล้วพี่น้อง
เมื่อยแล้วฮะ สิบไหวจ้ะ เอาในแซกกระตาตัว เดี๋ยวน้ำอมพุ่นละสิกบขึ้นมา
ที่น้อยรถอันนี้จะไปต่อ
โอ้ ซับโคตรขาดเคิง
น่ะของของผมเนาะ
<laughs> เราตะโห ได้แต่อันนั้น ได้แต่ก้น
หูเลิกมาตื้นเลย คิดว่าแล้วบอกว่ามันน้อยบ่ฮู้น้อยคนใหญ่คือเซ็ต มามา ได้แล้วมัน
ขุดไปเว้าไป เมื่อยไปจบไป เท่าไหร่ก็ให้ลุงนั้นเว้าน่ะร้อยห้าสิบบ่ได้ร้อยนึง ร้อยหนึ่งบ่ห้าสิบพันนะ สิได้ขุดจิกล้อไปขายแล้วพี่น้องเลยก็ได้เงิน ซื้อขนมให้ลูกร้อยหนึ่งต้องห้าสิบพัน สอบที่ได้ซาโตนี่ก็พอแห้งแล้วค่อยนะ มัดมือแล้วแหละ ได้ห้าสิบพันนะ ตัวน้อยตัวใหญ่นะ
ไม่รอเห็นเลย
มาขุดจิกล้อจิกโลนแถวป่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยมีหมดพร้อมแพ้โตอยู่นี่ มีหมดครับ
เมื่อยเมื่อย
น้อยน้อยโอ้ยกองก็จะเก็บสบายสบายนะ น้อยเลยตัวอยู่ป่านี่ก็ได้
ก็คือโอ้
หืม
ถึงเลย
อืม
เขาไปตีแล้วก็โดนหัวเด็กเลย
อืม ไปทางใดละ
ทำได้สิเนาะ
สองสามหูจะไปทางใดได้ได้บ่เห็นเลยนี่นะ
ก็บ่เห็นเลยฮะเลิกเลย
โอ้โห บ้า ตื่นตื่นนะฮะ บัดจิพัดถึก
หลายเด้อ เลิกเลิก
บัดโตตื่นก็ตื่นจนที่ซับพอเพิ่น พวก
ทำห้ามไม่ได้ตูนะฮะเลิกเลย
อืม ว้าวว้าว นะ มาเจอ เยอะเยียบเปล่าเลย โตมองปล่อยลุย
อ๋อเป็นเฮ็ดเจ้าเนาะสูงอยู่เนาะ
นั่นอะไรอย่างไร
มันเดือนเก้าไปจะเอาเหอะเดือนปีนี้บ่เห็นเฮ็ดนะเฮ้ย
บ่ได้แล้วบ่แถวนี้นะ
น่าจะมีแถวนี้เนาะ
บ่ได้บ่แถวนี้นะ
มันมาหามันเลยบ่ได้ น่าจะน้ำชาแถวนี้เนาะ
ฮะ
น้ำชามันไม่เห็น พอกินได้บ่น้ำชาเหรอเนาะ
น้ำตาลในนี้บ่
หลายนะ ว้าน้องหวันได้หลายเด้อ
ได้บ่ล่ะ สิลันเบิ่ง โอ้ได้หลายแต่ไข่บ้างเนาะจ้ะไข่บ้างไข่บ้างไข่บ้าง น้องหวันนะ
พึบพับพึบพับพึบพับ้
โอ ยเดี๋ยวนะ
ลึกตึบตับเต้นไปแล้วพี่น้องเลย
บ่ ตัวพี่น้องเบิ่งเนาะเรานะอืม
ได้เนาะนางหวันเนาะ เออมือแล้วลูกไป
ชมโคตรเนาะโอ้ยได้เลยเจ้าเอ้ย
มือลูก แม่เมยนะ
เด้พี่น้องจิกล้อคอยนะ ได้ประมาณเศร้าปลายเนาะ เศร้าสามสิบตัวนี้แหละตายมาแล้ว น้ำเมื่อแล้วก็เฮ็ดกบเฮ็ดกินพี่น้องเลยนั่นเลย โอ้ <laughs> คอยติดตีนมันตีนน้อยมันนะเดี๋ยวมันกระดอน ดิดดัดดิดดัดอยู่ นับไว้ตัวนี้ให้ห้องแม่ท้าเมฆเพิ่น ใส่ถุง ใส่แยงคลองมีแยงพี่น้อง ซบใส่นี่เลยโอ้คักกันเลยเนาะ ได้หลายได้ของเราได้ เอ๊ะพี่น้องได้จุกพุ้นจุกพีได้โซนทางนั้นก็หาบเอาเนาะ
หาบ ทางนี้หาบมาเด้อเอาคู่ยาง
ว้า หาบเอาคู่ย่างเบิ้งเนาะฮะ
เอาทุกอย่างเอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่างเลยไปย่างไปทางนี้ได้จุกสองจุกทางป่าพร้อม
ปั้นข้าวพร้อม
ป่ากินข้าวเลยอันนี้นะ ป้า
ปั้นข้าวปั้นข้าวกินข้าวเมื่อละ
ปั่นข้าวเลยนะ ปั่นข้าวพร้อมทาง